มะเร็งใช่ไหมคะ แล้วน้องหายใจไม่ได้เลยต้องใช้ออกซิเจนหลังจากนั้นคุณหมอบอกทำใจรักษาไม่ได้ทำใจนะย่าทำใจอย่างเดียวอะทั้งสองหมอเลย confirm รักษาไม่ได้เราก็เลยบอกไปประกาศกับไปคุยกับคุณหมอคุณหมอคะพวกเราเป็นคริสเตียนไปประกาศกับไปคุยกับคุณหมอที่ดูแลน้องอีกรอบหนึ่งคุณหมอคะพวกเราเป็นคริสเตียนประกาศเลยค่ะพวกเราเป็นคริสเตียนพวกเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์และเราเชื่อว่าคุณหมอจะดูแลน้องเราได้มะเร็งใช่ไหมคะแล้วก็เล็งหลอดช่องหลอดอาหารแล้วก็พอเขาให้คีโมครบสามสิบฉายฉายสีฉายรังสีอะค่ะก็คือครบสามสิบทีนี้พอจบคอร์สแล้วน้องก็ก็ไปอยู่บ้านทีนี้มันก็คือเป็นไข้แล้วก็ปอดติดเชื้อแล้วน้องหายใจไม่ได้เลยต้องใช้ออกซิเจนคุณหมอบอกว่าให้มีสองทางจะรักษาแบบประคับประคองไปถ้าถอดออกซิเจนออกก็คือน้องก็ไปกับพระเจ้าแล้วน้องก็ไม่มีชีวิตแล้วนี่คือปอดติดเชื้อเพราะว่าเขาหายใจเองไม่ได้ช่วงจมูกนะคะแล้วก็ช่องคอเขาไม่สามารถเอาเสมหะออกได้หลังจากนั้นคุณหมอบอกทำใจรักษาไม่ได้ทำใจนะญาติเราก็บอกเอ๊ะทำไมอยากให้รักษาแบบแยกนิดนึงปอดกับมะเร็งได้ไหมก็เลยไปพบคุณหมอที่ดูแลน้องเรื่องมะเร็งคุณหมอก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเป็นค่าใช้จ่ายก็หลายแสนเลยนะเขาก็ให้ดูข้อมูลต่างๆเลยแล้วก็ให้ดูกล้องเนี้ยค่ะว่าถ้าเจาะคอไปก็ไม่สามารถรักษาอะไรได้เลยเฮ้ยแบบพอกลับมาแบบจับมือกันอธิษฐานบอกจะทำไงดีพ่อแบบโอ้โหแบบช่วงนั้นคือบอกว่าทำใจอย่างเดียวอะทั้งสองหมอเลย confirm รักษาไม่ได้เราก็เลยบอกไปประกาศกับไปคุยกับคุณหมอที่ดูแลน้องอีกรอบหนึ่งคุณหมอคะพวกเราเป็นคริสเตียนประกาศเลยค่ะพวกเราเป็นคริสเตียนพวกเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์และเราเชื่อว่าคุณหมอจะดูแลน้องเราได้เราขอแยกเคสได้ไหมว่าทำยังไงก็ได้ให้น้องมีลมหายใจอยู่ก่อนส่วนเรื่องของรักษาโรคมะเร็งต่อนั้นก็คือแยกกันชั่วโมงนี้อยากให้คุณหมอแยกคุณหมอมีช่องทางไหนได้บ้างเขาบอกว่าถ้าเจาะคอก็นานมากเลยนะเมื่อไหร่ไม่รู้หลายคนเลยที่มาก่อนเคสน้องก็คือยังไม่ได้เจาะเลยก็คือนอนรออยู่อะค่ะก็ต้องนอนรอเหมือนกันถ้าเจาะคอนะคุณหมอเลยจะให้เราทำยังไงจะให้เราแบบให้น้องไปอย่างนั้นเหรอในเมื่อเขาก็ยังมีแววตาที่ยังอยากมีชีวิตอยู่อะเขาแค่มีปัญหาเรื่องหายใจเขาก็บอกว่าโอเคงั้นก็เดี๋ยวรักษาตามอาการวันต่อวันนะพอวันที่หกเขาก็ไปอัปเดตข้อมูลกับเราอีกคุณหมอมีวิธีแล้วก็คือว่าไม่ไปเจาะคอกับทางคอหูจมูกและคุณหมอจะยื่นเรื่องไปทางศัลยกรรมขอบคุณพระเจ้าทางศัลยกรรมเราก็ยังไม่ถึงว่าเอ้ยทางศัลยกรรมมันจะสามารถทำอะไรได้เขาบอกว่าก็ที่เจาะท้องน้องให้อาหารนะคะนั่นแหละคุณหมอทีมนั้นแหละที่จะให้เจาะให้น้อง ขอบคุณพระเจ้าวันที่สิบห้าไม่ได้รอนานเลยวันที่สิบห้าก็ได้เจาะได้สำเร็จแต่คุณหมอตอนแรกก็บอกว่าน้องมีเนื้องอกตรงนี้ไม่มั่นใจอีกเหมือนกันเราบอกไม่ได้คุณหมอเราเราเราเป็นคริสเตียนนะคะเราจะอธิษฐานอย่างเงี้ยเราก็ขอพระเจ้าเจิมกำลังให้คุณหมอช่วยครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกคุณหมอเลยคุยกับพยาบาลคือประกาศประกาศเลยว่าเป็นคริสเตียนเลยค่ะก็คือบอกเลยแล้วก็ช่วยกันอาหารแล้วเราก็อดอาหารอาทิตย์หนึ่งเพื่อเพื่อการนี้กับน้องนะคะแล้วก็สุดท้ายวันที่สิบห้าน้องก็ได้คิวเจาะเรียบร้อยแล้วก็หายใจเองได้
เมน
วันที่สิบห้าออกมาหมอก็ค่อยๆค่อยๆลดออกซิเจนสิบหกหายใจเองโดยไม่ใช้ออกซิเจนสิบเจ็ด
ว้าว เร็วมาก
หายใจเองได้ไหมสิบแปดคุณหมอให้กลับบ้านได้แล้ว
เฮ้ย
กลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านได้แล้วตอนนี้กลับบ้านได้แล้วไม่
อัศจรรย์มาก
ไม่ต้องใช้เครื่องออกซิเจนอะไรเลยตอนแรกเรากังวลว่าจะต้องซื้อเครื่องออกซิเจนให้น้องไปใช้ยามฉุกเฉินไหมคุณหมอว่าไม่ต้องปอดปกติทุกอย่างปกติ
ว้าว
เอเมน
เรียบร้อยให้ซื้อเครื่องดูดเสลดอย่างเดียวให้เขาช่วยดูดเสลดเพราะว่ามันจะมีผลเอฟเฟกต์จากคีโมแค่นั้นเองตอนนี้น้องก็อยู่ห้องพักเรายังไม่ให้ไปไล่แล้วให้อยู่ห้องพักคืนการหายใจให้กับน้องชายขอบคุณมากค่ะสรรเสริญพระเจ้า